สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมอันจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้มีตัวรถเพลาลอยเข้าใหม่1คันฮะมา present และสำหรับคนที่กำลังจะซื้อตัวรุ่นนี้ ดูของที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ก่อนนะครับ รับประกันเลยว่าไม่เหมือนกับที่อื่นแน่นอน และราคาถูกกว่ากันเยอะได้รถที่มีคุณภาพด้วยนะครับ ในคลิปนี้ครับขอแนะนำเป็นเจ้า Isuzu D-Max 3.0 S นะครับ 2022 ไมล์ 20,000 โล คันนี้จบมาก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 นะครับ รับประกันได้เลยว่าใครที่กำลังมองหา Isuzu D-Max 3,000 ตอนเดียวเพลาลอยตัวนี้ น่าซื้อครับ ต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเรียกกันตามศัพท์นั่นคือจะเป็นตัวรุ่นนี้ที่เป็นตัวรุ่นปัจจุบันตอนนี้ เพราะฉะนั้นนะฮะเราอาจจะเดินไปที่ใดที่หนึ่งเราอาจจะอยู่แห่งที่หนใดหนใดหนึ่ง เรากำลังอยากได้รถพวกนี้ไปไว้วิ่งประกอบอาชีพนะครับหรือว่าสร้างรายได้ หรือมองเป็นอย่างปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งก็แล้วแต่อันว่าตัวนี้จบนะครับในหนึ่งอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 3,000 ที่เป็นตัวก่อนหน้านี้ หรือว่าอาจจะเป็นตัวนี้มันซื้อได้เหมือนกัน เพราะว่าสภาพโดยรวมมันแตกต่างกันแค่ในเรื่องของกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ไมล์ 20,000 โลฮะ อันจัดให้นะก่อน 31 พฤษภาคมนี้อันส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ก็รถเดิมๆเลยครับ เดี๋ยวจะดูตัวเครื่องยนต์นะ ไม่มี remap ไม่มีอุด EGR นะครับ ในตระกูลเครื่องเนี่ยรหัสตัวเนี้ยจะเป็น 4JJ3 นะครับ TCX ก็คือจะเป็นตัว VJ Turbo Turbo แปรผันนะฮะให้กำลังสูงสุดเนี่ย190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร กับตัวเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีด อันติอีซูอย่างเดียวนะครับ คือมันเป็นรถที่ใช้งานนะ อันนี้ต้องยอมรับว่ารถที่เขาได้มีการผลิตมาหรือรถรุ่นนี้เนี่ยมันใช้งานโดยจำเพาะแบบนี้ดีกว่ารุ่นอื่นนะครับ โดยเหตุผลนี่มันไม่ได้มีการ ENA อะไรเยอะ แต่ถ้าเกิดเรามองโดยภาพรวมเนี่ย ถ้าเกิดเรามองโดยภาพรวมนะฮะท่านผู้ชมครับ รถในค่ายของแบรนด์อีซูถ้าเกิดใช้เป็นตัวรถใช้งานในเชิงพาณิชย์ บรรทุกเยอะบรรทุกน้อย มันจะค่อนข้าง matching กว่าในยุคปัจจุบันตอนนี้ เพราะว่าอะไรครับ 3.0 ตัวนี้ประหยัดกว่า 2.8 เยอะนะ หรือประหยัดกว่าบางรุ่นค่อนข้างที่จะเยอะ และอัตราทดเนี่ยมันไม่ได้แบบสวุสวาดหลายคนอาจจะไม่พอใจ ว่าพอเวลาเราเหยียบคันเร่งม้าต้องมาเลยนู่นนั่นนี่ มันจะไปไหลอยู่ประมาณเกียร์ 3 เกียร์ 4 หรืออาจจะเป็น 2 ครึ่งครึ่งประมาณนี้นะครับ แต่ถือว่าโดยรวมเนี่ยไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่หรือว่าเป็นตัวรถที่ไม่ได้น่าใช้ ถ้าเกิดเอากันแบบตามความจริงมันแรงมาจากตัวมันเองอยู่แล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแต่ถ้าเกิดสิ่งที่ลืมพูดไป มันคือในเรื่องของออปชั่นตัวรถครับ มันไม่มีออปชั่นอะไรมาให้เลยนี่คือข้อเสียสำหรับตัว ISUZU เดี๋ยวตรงนั้นอันจะไปเน้นในอีกหนึ่งคลิปเอามาเปรียบเทียบกับ Revo 2.8 ที่มันเป็นตัวท็อปถามว่าทำไมถึงต้องเป็น Revo เพราะว่า2รุ่นนี้คือเป็นรถของการใช้งานในตลาดของประเทศไทยเพราะนั้นเราจะเห็นตัว2รุ่นนี้อยู่ตามท้องถนนหรือว่าเป็นคู่แข่งการตลาดมานานแล้วนะครับสำหรับสีด้านข้างเนี่ยสวยเดิมเสมอกันจะรดทั่วทั้งคันไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ล้อเนี่ย คันนี้เลือกใส่เป็น TE 37นะครับแต่ว่าจะเป็นตัวก้านยกออฟศูนย์ตรงนี้ก็จะเป็นตัวงานเลเซอร์นะครับยางอันก็จะใส่เป็นตัวปี 2023 ให้นะครับเป็น SA 07สำหรับตัวยางนี้ดอกเต็มๆนะฮะใช้งานกันยาวๆแล้วก็สำหรับตัวรถเนี่ยการใช้งานมันน้อยด้วยเพราะว่ามันแค่ 20,000 โลแต่ว่าคันนี้อยู่ในเรทราคาก่อนหน้านี้ไหมเดี๋ยวเราต้องลองฟังในคลิปนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้อันให้ดูตัวด้านในครับองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคือมันเป็นสิ่งที่พอเวลาเราพูดหรือว่าเรานำเสนอเนี่ยคุณผู้ชมทุกท่านจะให้ความสนใจและก็มันจะเป็นสิ่งที่เราต้องการได้ยินเข้าหูให้มากที่สุดสำหรับคันนี้อันว่ามันเป็นแบบนั้นนะ มันเป็นแบบนั้นแน่นอนนะครับเพราะนั้นลองดูให้จบคลิปอาจจะมีการสคริปต์อาจจะมีการดูไม่จบสละเวลาเปลืองอินเทอร์เน็ตให้อ่านสักนิดนึงนะครับหรือไม่งั้นเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับภายในก็เดิมๆไม่มีอะไรมากเครื่องเล่นมันน้อยไปหน่อยนะครับจริงๆน่าจะให้มาเป็นพวกแบบอย่างตัว LDA อะไรพวกนี้มันก็จะเฟี้ยวกว่าก็คือจะเป็นตัวจอแบบทัชสกรีนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบดูกับ Revo Revo มันจะเป็นทัชสกรีนไปแล้วนะครับคราวนี้ไฮไลท์เลยเพลาลอยแล้ว ช่วงล่างเนี่ยเพลาก่อนเลยอย่างแรกเป็นเพลาลอย Pro ตัวนี้จะเป็น Pro ตัวท็อปอันเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนครับถ้าเกิดเป็นตัว Pro ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นโลโก้รูปลายไฟและเขียนอักษรคำว่า Pro อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเราเห็นเป็นตรงฝาดุมนะครับมีเพจและเขียนว่าเป็น Big 4เป็น ABS ตัวนี้คือ Pro ตัวท็อปซึ่งมันจะต่อตรงได้หมดทุกอย่างไฟ ABS ไม่มีโชว์เบรกมือคันนี้นะครับอันต้องบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวอันจะมีการตั้งให้ใหม่เพราะว่ามันอ่อนไปนิดนึงนะครับ <coughs> เพราะว่ามันอ่อนไปนิดนึงจริงๆต้องตั้งไหมมันก็อาจจะไม่ต้องแต่ตรงนี้อันคิดถึงในเรื่องของภายภาคหน้าด้วยก็คือเดี๋ยวเราตั้งใหม่ให้ไปเลยดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าขยับรถอะไรตอนเนี้ย อยู่เลย อันนี้คืออยู่เลยนะฮะไม่คงไม่เคลื่อนแล้วก็สำหรับตัวเบรกเท้ากับตัวเบรกมืออันนี้มันการทำงานมันแยกกันมันไม่ใช่เป็นตัวเดียวกันนะครับอย่างบางคันอาจจะมีดึงเบรกมือเบรกเท้ายุบแบบนั้นก็เคยมีมาแล้วนะครับแล้วก็กระทะเนี่ยเป็นของบอยกระทะผ่าครับขอบ15คู่หนึ่งราคาแพงนะ อันเคยสั่งมาใส่ให้กับลูกค้าอยู่ท่านหนึ่ง ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่มันก็แลกมาด้วยในเรื่องของตัวคุณภาพนะเพราะว่าเราก็จะเห็นของแบรนด์พี่บอยมาค่อนข้างที่จะเยอะส่วนยางเนี่ยก็จะเป็นตัวปี 2022 คอกแซมเลดนะครับตรงนี้มีตำหนินิดนึงนะ แต่ว่าเปลี่ยนหลังใหม่ให้ไม่ต้องห่วงนะครับ มันเห็นกันแบบอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวถ้าเกิดดูยังไงคุณลูกค้ามาดูที่ร้านยังไงมันก็เห็นกันอยู่แล้วแหละ เพราะนั้นเนี่ยอันจะเน้นย้ำเลยว่าถ้าเกิดอย่างของแบบนี้เนี่ยเปลี่ยนได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วหลายคนนะครับสมมุตินะตัวลงตัวรถทุกอย่างดูกันมาหมดแล้วมาติดปัญหาตรงนี้ไม่ซื้อถามว่าเคยเกิดขึ้นไหมและอาจจะมีหรือเปล่าอาจจะมีแต่อันก็ต้องแก้ไขตรงนั้นให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เซลล์เขาก็จะจัดการให้ทั้งหมดตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอาจจะมีร่องรอยอะไรอย่างพวกนี้บ้างเพราะว่าตัวนี้มันเป็นคอกติดรถมาแต่มันไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนไม่ได้ถูกต้องไหมคะแล้วก็กระบะบนล่างมีการดามแล้วนะครับส่วนช่วงล่างเนี่ยเดี๋ยวจะให้กล้องอินเสิร์ตให้ดูตัวนี้จะเป็นแหนบ16 มิลนะแล้วก็เฟืองท้ายเดิมถ้าเกิด Pro กับ TCPY เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเฟืองท้ายเดิมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอย่างอันนี้อ่านเพิ่มเติมนิดนึงถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าอยากได้เพลา L ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาจริงๆอ่านต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวการดามกระบะรถเพลาลอยเนี่ยเอาพูดเป็นแบบในจำนวนส่วนมากนะฮะจะมีการดามกระบะมาแล้วแต่ถามว่าเคยเจอแบบไหนบ้างอันเคยเจอแบบดามล่างไม่ได้มีการดามบนมีนะครับแต่ช่วงล่างเต็มนะหรือบางคันเนี่ยอาจจะมีการดามบนดามล่างมาแล้วส่วนใหญ่จะมีดามบนดามล่างมาแล้วอันนี้เกิดขึ้นและมีขึ้นจริงอยู่ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้และก็อีกแบบหนึ่งคือทำเพลาลอยใส่เพื่อความสวยงามอ่ะใส่เพื่อความเท่อย่างสมมุติว่าทำทรงสายย่อใส่ตรงเตงเตี้ยใส่แหนบสักประมาณตัว20 มิลใส่สัก2แผ่นแต่กระบะไม่ได้มีการดามมาเป็นตัวเพลา L แบบเนี้ยมีเคยเจอแต่สมมุติว่าอย่างเราได้มาแบบนั้นอะไรที่มันขาดหายไปในสิ่งที่จำเป็นสำหรับการใช้งานเราก็จะแก้ไขและก็เพิ่มเติมให้อันนี้มันขึ้นอยู่กับรถอยู่ที่ใครด้วยครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับตรงนั้นด้วยจริงๆถ้าเกิดยังอยู่ที่ร้านเราเราจัดการให้นะครับแต่ถ้าเกิดซื้อที่ร้านเราเราก็จัดการให้มันเป็นแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วไม่ใช่หน้าที่นะครับตัวนี้ครับราคา 649,000 บาทครับอันเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง 649,000 ไม่มี 659 669 679 ไม่มีนะฮะตรงนี้คือเราขายราคานี้มานานแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว 2022 คันแรกหรือจะมือ หรือจะมีมาคันนี้คันล่าสุด เพราะนั้น 3,000 ครับ ถ้าเกิดใครที่กำลังเล็งเห็นอยู่อันแนะนำคันนี้ อีกอย่างหนึ่งอันจะมีโปรดีๆก่อนวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ให้ 1 อันจะช่วยผ่อนคันนี้ 6 เดือนนะครับ ช่วยผ่อนค่างวด 6 เดือน 2 จดทะเบียนลงเล่มใบวิศวะอะไรพวกนี้มีให้หมด 3 ภาษีพรบอันจัดการให้ทุกอย่าง 4 อันส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ไม่มีค่าขนส่งไม่มีค่าเก็บค่าส่งแม้แต่บาทเดียว เพราะนั้นครับทุกอย่างเอื้อหนุนหมด ทุกอย่างอำนวยความสุขสบายให้กับคุณลูกค้าทุกท่านทั้งหมด ตรงนี้ครับ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรง รีบติดต่อเข้ามาได้เลย ช้าอดช้าไม่มีมาดูระยะเวลาได้ กว่าเราจะได้มาแต่ละคัน แต่กว่าจะได้มาแต่ละคัน เราก็ได้คันที่ดีที่สุดในประเทศมา และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ